ขอเสียงกับพี่สแตมป์อภิวัฒน์ครั
โอ้โห
บ
สุดยอดครับพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะสคริปต์ที่พี่พูดตอนจบเพลงมันอยู่ตรงไหนอะ
ใครลบไปไหม
โอ้โอ้โอ้
คุณแตมก้มอยู่
โอ้โอ้ วันนี้มาในแนว easy listening นะครับ
ครับผม
ครับ
ก็มีเพลงช้ามากมายครับต้องขอโทษหลายคนที่อยากจะเต้นนะครับเดี๋ยววงต่อไปเต้นแน่นอน
ครับ
ครับ
วงอะไรฮะวงอะไรฮะ
Tattoo Colour ครับผม
เอาคุณบอกทำไมเรา
คุณจะบอกทำไมเนี่ย
ผมบอกไปก่อน
เดี๋ยวผมบิ้วไม่ได้เนี่ย
Tattoo Colour เนี่ยไม่ใช่
อ๋อโอเค
ยังมี Paradox แล้วก็ Big Ass ด้วย
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวเต้นกันสุดฤทธิ์แน่นอนนี่เบรก
ใช่แล้วนะฮะ
ครับ
กันก่อนครับทีนี้ไม่ค่อยสบาย
ครับผมคุยกับพี่สแตมสักหน่อยไม่สบายใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเป็นหวัดครับ
ครับผมแต่ผมลืมเอากระดาษมาแล้วจะซ้อมอยู่
อ๋ออย่านะอย่านะ
นะฮะถามความรู้สึกดีกว่าเป็นครั้งแรกเลยพี่สแตมด้วยที่มาร่วม
ใช่ครับใช่ครับ
Seed Fan Fest ของเราในปีนี้
ดีใจมากครับก็ได้ข่าวมานานแอบดูมาตลอดแอบฟังมาตลอดก็สนุกมากแต่ละวันนะครับแต่ละครั้งที่จัดขึ้นก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในที่สุดครับ
ครับ ครับผม
สุดยอดเลยนะครับอยากถามเรื่องอัลบั้มไซไฟนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับ ได้ครับ
แขกรับเชิญของพี่เนี่ยที่เรียกมาแบบเชิญมา
featuring
featuring อย่างเงี้ยพี่มี
ค่าตัวใช่ไหม
แรงบันดาลใจไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อ
แรงบันดาลใจไงในการเลือกครับ
เห็นมีหลายคนเลยมี
มีพี่ปูพงษ์สิทธิ์พี่ปามี่
มีปามี่แล้วก็มีทาเคชิใช่ครับก็จริงๆก็คือเป็นแฟนเพลงของทุกๆท่านนะครับก็
ครับ
ครับครับ
เลยชวนมาเพราะว่า คือใฝ่ฝันแล้วอยากทำเพลงก็อยากจะได้ร่วมงานกับไอดอลอะไรอย่างเงี้ยครับฮะ
อ๋อครับผมคำถามต่อไปนะฮะ
ครับ ครับเชิญครับ
ไม่ทราบว่าโค้ชจะเลือกเราเข้าทีมได้ไหมครับผม
ผมมันจบไปแล้วนะครับน้องมันจบไปแล้วนะครับมันจบไปแล้ว
นะฮะเป็นไงบ้างถามดีกว่าในอีกหนึ่งฐานะของพี่สแตมที่ได้เป็น
ดีครับดีครับ
โค้ช
เป็นโค้ช
อ๋อ
เป็นไงฮะวันนี้ที่บอลไทยชนะโค้ช
ก็ดีครับ ดีใจกับชับปุยด้วยจริงนะ
ครับผม
ก็
อันนี้คนละเรื่องครับ
เขาดูแลเขามาตั้งนานเราเป็นคนละเรื่องนะครับ
คนละโค้ชครับผม
คนละโค้ชกันก็
คนละโค้ชนะครับ
จบรายการไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม
ครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายดีกว่าฝากผลงานฝากช่องทาง
ได้ครับ
ต่างๆถึงแฟนๆดีกว่า
ฝากคลื่นซีดแล้วกันครับก็อยากฟังเพลงสแตมก็นึกถึงคลื่นซีดได้เลยนะครับก็ที่นี่ที่ไหนไม่เปิดที่คลื่นซีดเปิดแน่นอนนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่อื่นไม่เคยเปิดทั้งในคีย์บอร์ดเลยยกเว้นคลื่นคุณนะขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอให้หายไวๆนะครับขอเสียงดังๆให้กับพี่แซมด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องๆคร
ขอบคุณครับ
ับ
นี่
ยืนใกล้ๆพี่สแตมเมื่อกี้